สุขสบายดีพี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะมื้อนี้มาพบมาพ้อกับเมย์สาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องมื้อนี้สาวเมย์สิพาพี่น้องเก็บพริกเนาะพี่น้องเก็บหมักพริก เพราะว่าสาวเมย์เอาหมักพริกมาปลูกพี่น้องแต่เป็นต้นใหญ่เลยแหละแต่ว่าสาวเมย์เอาขึ้นมาแต่ไหนาเนาะพี่น้องเอาขึ้นมาแต่ไหนาก็เลยเอามาพังไว้เอามาปลูกไว้อยู่ในเอ่อเทิงเฮือนสาวเมย์เองเนาะเทิงเฮือนที่บ่แล้วเนาะพี่น้องนี่แหละที่เป็นเสาอยู่นี่แหละพี่น้องนี่แหละนี่แหละพริกมันก็สิแห้งๆหน่อยเนาะพี่น้องเพราะว่ามักปลูกปลูกมันพังใหม่เนาะพี่น้องพังใส่ดินใหม่เนาะเพราะว่าขุดขึ้นมาแต่ไหนาเนาะเดี๋ยวสามีสิพาพี่น้องเก็บพริกเลยเนาะพี่น้องตอนนี้กำลังเตรียมกระต่าเนาะพี่น้องโอ้ยโอ้ยพริกแดงพี่น้องเอ้ยเก็บมาพริกตอนค่ำพี่น้องเพราะว่าเก็บตอนกลางเว้นกะมันฮ้อนพี่น้องมันฮ้อนแห้งแดดแห้งแดดอลิอลอพี่น้องเอ้ยสามีสิเอาของข้อไว้พี่น้องมันจังสิได้เก็บสองมือ <laughs> เอากระตาของข้อไว้พี่น้องมามามาเก็บบักพริกซอยในพี่น้องโอ้ยบายพริกแล้วก็มาบายหนาเจ้าของพี่น้องเอ้ยจะสิเป็นจังไดแหละบ่ยากได้บักพริกนี่ทางลงดินละใหญ่โลดได้สุกพร้อมไม่เก็บบักพริกตอนค่ำพี่น้องจะสิแล้วหรือบ่แล้วอะไรนี่นะค่ำแล้วมืดลงล่ะ เบิ่งเลยพี่น้อง พริก พริกพริก นี่แหละ พริกเยอะแยะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากเก็บน้ำสะเม โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ย่านแต่บ่แล้วพี่น้องเอ้ย ขำลงขำลงบ่เห็นหุ่ง
มื้อนี้สิเก็บนะมาโลดมื้อสิเก็บ
หาหนึ่งเขาในลูก ท่านในหนึ่งเขา หนึ่งเขาล่างถั่วล่างบ่วงเด้อลูกเอ้ย หากเก็บแล้วพี่น้องเอ้ย สิให้พี่น้องสังเกตเบิ่งบัดนี้ ต้นบักพริกที่สาวเมเก็บนะพี่น้อง กะสิสีมืดๆเนี่ยจนค่ำพี่น้องเอ้ย เพื่อสิแล้ว ไง สาวเมก็ปลูกใส่เทิงเฮือนเนาะพี่น้องเทิงเฮือนที่สาวเมก่อเป็น อ่าขึ้นมาได้เท่านี้แหละพี่น้อง ก็เลยเอาต้นพริกมามาปลูกใส่เนาะพี่น้อง แต่ก็ยังบ่ทันได้เอาขึ้นมาหมดพี่น้องต้นมะพริกกะ ยังหลายก็สิเอาไปปลูกใส่แจนั่นเนาะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องมะพริกที่สามีเก็บก็ได้เนาะ โอ้ย เผื่อเก็บมะพริกแล้วฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนเมื่อยแห้ง นี่แหละ พริก ที่สามีเก็บบางแรงเนาะ เก็บแต่เว้นเติบแล้วพี่น้องแต่ว่ามันเผื่อมันสิแล้วเนาะ จนค่ำจนมืด ตอนนี้ก็ได้ ฮ้อนแห้ง เวลาสามีสิตากแห้งเนาะพี่น้อง เวลาสามีสิตากแห้งสามีกะ สินึ่งซะก่อนเนาะพี่น้องนึ่ง นึ่งนี่แห้งไวพี่น้องเอาไปตากแดดนะแห้งไว สามแดด สามแดดก็แห้งเลยพี่น้อง ต้องนึ่งซะก่อนเนาะ เพราะว่า สามีเห็ดมาแล้วเนาะพี่น้อง สามีตากตากแห้งเลยประมาณ กระตาหนึ่งเนาะพี่น้องตะกร้าหนึ่งเนาะ แต่ตอนนี้ มื้ออื่นหรือว่ามื้อฮื้อ นี่แหละสามีสินึ่งอีก อบไว้เอามาแล้วก็สิอบไว้ก่อนเนาะพี่น้องให้มัน กว่านี้ให้มันสุกกว่านี้เนาะพี่น้อง สามีก็สิอบไว้ แล้วก็สินึ่งสินึ่งแล้วก็สิเอาไปตากแดดเนาะพี่น้องสามแดดคือแห้งเลยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ย มาฮอดนี่ก็เมสลาจะได้อำลาพระจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะ พอกันคลิปหน้า อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมสาวลาวในเด้อพี่น้อง ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจสาวเมทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง ตอนนี้ ก็สิได้อำลาพระจากพี่น้องไปสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีบ๊ายบายพี่น้อง